เล่นมา
เข้าไปแล้วนะ
โอ้ยโอ้ยเมาส์
โอ้แม่งลุมปักอยู่
เงียบไปอุ้ยเม็ดเดียวเลยวะ
ไม่มี What the
อย่าทำลายประตูบีนะเดี๋ยวมันโยก โอเค
เข้าไปแล้ว
ไม่โลไม่โลตัวโล80
35
เปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยน
สวยสวย
ไม่ได้ทำอะไรเลยกู
เอาวิ่งมาซีกันเลย พี่ดู
อ้อมดูเอ
หนูเล่นโซว่าพี่
เอ
หนูไม่ได้เล่นคิวจอย
เข้าไปซ้ายแล้วเหรอโอเค
นึกว่ามันจะ
ขึ้นมาข้าง
ขวาขวาขวา
เอ้ย
เฮ้ยมันยิงมีดคนอื่นคมมากนะ แต่ยิงไอ้ออมไม่โดน
อันนี้ไอ้กล้วย
ใช่
หนูไม่ได้เล่นคิวจอย
เอาเหรอไอ้กล้วยเหรอ เอ้า
300 รอบแล้วเนี่ย
ไอ้จีน เออโทษโทษโทษ ขอบายหน่อยนะ ได้ไหม
เอาอะไรล่ะขอบาย
จ้า
เออมันเอาแม่มานี่เฮ้ย
ปล่อยปล่อยปล่อย
เออไปต่อเปล่าถามแค่นี้
ติดโดน ยังหล่อเลยยังติดโดน
เหรอวะ
แต่เซียนเข้าเดอะเรนจ์เพราะฉะนั้นเขาจะกดทวน เพราะว่าอยู่หน้าจอแต่เซียนหมื่นอะเธอทำอะไรให้เซียนโมโห
ดื้อกินยังลบเพื่อนได้แล้วบ๊อบ ช่วยคิดหน่อยดิต้องซื้อของขวัญ
เออว่า
ตัวพอพานไปจับฉลาก
ผ้าพันคอ
เขาคิดถึง
อ่านั่นมันผม
เออเอาผ้าพันคอที่ไอเบสให้มาไปจับ
จีจี
แล้วก็แปะ
จีวร
ผ้าพันคอผ้าถุงเออได้หมดเลยด้วยว่ะ
ตกลงพอพาหรือพอพึ่ง
ใช่พอพานไม่เอกสระอาผ้า
พอพาน
ไม่เอกผ่าไม่เหรอ
พอพานไม่เอกสระอาอ๋อ
เอาอะ
ผ่า ไม่รู้ว่ามันไม่ถูกหลักภาษาไทยอะเขาไม่รู้เรื่องหรอก
เอา
หมายถึงอันไหนที่ไม่ถูก
เขาเองที่ไม่ถูกเข้าใจมึงอืม
กดตัวไหนครับเพื่อน
กดไหนครับ
เหมือนเสียงมันเอ็กโคเนาะห้องนี้
คิวจอย75สวย
นิดเดียว
สวย เลยไม่รู้อะ
no info เลยวะยังไม่ได้ยิน skill เลย
AFK แล้วแหละรู้สึก
ได้แล้ว เย้ เก็บ Sheriff หน่อย อยู่ในอ้าว
อะ โกดก็ได้พูดถึงว่า
ไม่ มันทิฐิเยอะไงมันแบบโอ๊ยไม่ได้เราจะทิ้งชลิปไม่ได้เลยต้องหันไปดู
แล้วก็เลยทิ้งชีวิตมันไป
<laughs> อันนี้คือต่อให้ไงเบนมันต่อให้
อุ้ยสกอร์เรากับฝั่งนู้นก็ ล้อกันมาเลยนะ4-4-1 กับ 3-3-1
ล้ออะไร ว้ายโซว่า
มาใกล้ๆดิมาใกล้
เจอที่มันแม่น
โอ้ย
Last player standing. One enemy remaining.
ๆ
Spike down A.
ซ้าย
สวย
เกือบไปแล้ว
50เกินไปปะเนี่ย
เรียบร้อย
ร้อย
มีโอเมนกับเกโก้ด้วย
เราจะเข้าปะ หลังมา
ผมไม่คมพี่
เลดมาหลัง
โอ้ยเฮียเลนมาแล้ว
Last player standing.
ไม่โดนว่ะ
Flawless.
ไม่นะ
อยู่ดีๆเลนมันแม่นได้ไงวะ What the fuck
ไม่น่าทักเลยวะ
จริงไอ้ดอม
รู้แล้วนะว่าเป็นที่ใครรู้แล้ว
เขา drop ได้อ๋อ
ทักที่ใดบัลลังก์อยู่
เขาไม่รู้มันดันมาไกล
เอดัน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 เป้าเอดันเป้าเอดันเป้า
เต็งก็เกินเต็งก็เกิน
เสียงอะไรบ้าง
ไม่ยากเหรอ
โอ้ไม่ได้ยินอะไรเลย
เขาปวดหูมากเลย
ไม่มันไม่หมดสักทีอะ
มันบัก
ไม่หมายถึงต่อให้ไม่ยิงมันก็จะหมดเอง
มันบักไง
อ่ะ
มันเดินชนแล้วก็อ้วกอ้วกอ้วก
เขานึกว่าแบบอ้อมกำลังหยอกล้ออย่างสนุกสนาน เรียบร้อยอ้าวไม่รู้
เกิดอะไรขึ้น
ไม่มี
ไม่มีอะไร
What the fuck
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่เจอกันนะคมขึ้นเยอะเลยอ่ะ
มาแล้วควัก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  งงดิมึง
งงเหมือนกัน
ไปเออลงลง
มาอีกแล้ว
สวย
อ๋อ
One enemy remaining.
Nice.
อุ้ยสวย16 วิ
ไปเลยไปเลยน้องไปเลยน้องไปเลยน้องไปเลยอ๋อ
โอเคโอเควางเลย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 
10 seconds left.
ไม่ทัน
สวยสวย
sorry เอ้ยได้ไหม
เชี่ยโคตรทีมเวิร์ก
Last player standing.
ไม่ลุกไม่ลุกไม่ลุก
แต่โลกว่ะ
<laughs>
แหมสุดแล้วมึง
สุดจริง
และโซว่าเรามันเอาสุด บอกเลย
เพราะว่าเรามันคัดกันกี่รอบแล้ววะ
จริงอีกสัก5 รอบ
ทำกันบ้านนะ
แล้วก็ทำให้เกมมันยากๆหน่อย เพราะว่าเราไหวชิวอยู่แหละ
เออเกมมันง่ายไปปะวะ
เรียบร้อย
93เคิร์ฟแล้ว
no no no
เออไม่คนเลยว่ะ
Attackers win.
สดแล้วจ้า
มันของกันแบบฆ่าคนเป็นผักเป็นปลา กูว่าและน่าจะไปเล่นข้างใน
แคนเปิดอยู่เดินเข้าขวาไปแล้วลองมันโผล่ขวา
Hello there.
ขอบคุณ
จิตใจทำด้วยอะไรอ่ะไม่ยิงทันทีด้วยนะ ดีแก้แค้นมันเหมือนมันทำกับพี่ไม่ยิงพี่ชั่วมากทำลายคนไม่มีทางสู้ ไม่แล้วมันสุดเลยนะมันไม่แบบว่าฮาร์ปแล้วก็แบบว่าเฮ้ยเลิกลักอยู่ไหนวะ
โอ้
You want to play? Let's play.
สองตัวสามตัวพี่
สามสามเลยสามเลย
สามตัว
One enemy remaining.
เอาอีกแล้วสินะการกดอันติของกูไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ไงเอาพี่มันตกใจแล้วมันก็เลยตายไปเลยไปเลยเราอย่าหยุดยั้ง
คุณครูสอนให้ทำโจทย์1+1ผมก็จะทำแต่โจทย์1+1เท่านั้นไม่มีอะไรจะบวกกันได้เท่ากับ2
จริง
ที่เดิมโอ้ยสวยน่าจะ
ขวา
โอ้ย74
Spike down B. One enemy remaining.
Planted. Revealing area.
โอ้เอ็นจีโอเคคุณครูสอนบทอื่นยังเราควรทำยังไง
คุณครูไม่คิดว่าเจ๊ก็จะใส่หัวมา3ตัวเลยดี
คือกูแบบว่ากูมั่นใจด้วยว่ากูต้องเทรดได้เพราะปกติกูเทรดได้กูเทรดไม่ตายอีควายหรือว่าเราอาจจะบวกช้าลงอะไรอย่างเงี้ย
แกนเฟกว่าล่ะแล้วก็ไปเข้าเอกัน
อ๋อได้นะ นี่สแกนเฟกคนเดียวใช่ไหม
เฮ้ย
งั้นเราอย่าเพิ่ง skill รอกัน
โอ้ดี
อุ้ยเจ็ดอยู่นู่น
สองตัวใช่เข้าไปเลยไม่ได้ต้องเล่นเลย
โอเคโอเค Viper มัน wall ทิ้งไว้ อ๋อมันเอา wall ลง เฮ้ยเหมือนจะเคลียร์แล้วเนี่ย โอเค เปลี่ยนที่ก่อน
สวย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 
Yellow ตัวหนึ่ง
สวยสวยสวย
มีอีกตัวหนึ่งวะ
สองตัวเลยสอง
โอ้ ใช่สองตัว Sova yellow Jett บิด
เน้นใจเย็น
ว้าว
ไม่ก็ไม่เห็นเมื่อกี้มันขึ้นพอดี
One enemy remaining. Last player standing.
80
ที่เขา
นัดเดียว มีดมันมึง มีดมันไม่พี่กู
Attackers win.
โอ้
มึงขอบคุณนะ มึงก็พีคมีดเลย ไม่ได้ expect